เสร็จแล้ว
วันนี้จะเป็นวันแรกที่เราจะเริ่มใส่ปุ๋ยสูตรใหม่
สูตรใหม่
ใช่สูตรใหม่ที่เราไปหาข้อมูลมาเนาะ
ไปหาข้อมูลมาใช่
ใช่ทีเนี้ยเราก็จะเริ่มทดลองเลยว่าเราใช้ปุ๋ยตามที่เราอ่านมาแล้วมันจะเป็นไงบ้างเนาะ
ใช่กับต้นไม้เรา มันจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเพื่อนๆก็มาใส่ด้วยกันแล้วก็ทดลองมาด้วยกันดูด้วยกันเลยเนาะ
ใช่แล้วจะเห็นเลยว่าเป็นยังไง
ใช่
ท้าทายดีเนาะ
ท้าทายเริ่มเลยนะ
ก็คือหลังจากที่เราตัดแต่งไปแล้วแล้วเริ่มแตกยอดแล้วเราก็มาใส่สูตรนี้เลย
สูตรอะไรเอ่ย
16 16 16
กระถาง10 ถึง 12 นิ้วก็ใส่1ช้อนชาเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเดี๋ยวใส่เลย
เริ่มเลยเนาะ
ใช่
อันนี้เราจะลองใส่แบบว่าเริ่มก่อนทีละครั้งพอเนาะ
อาทิตย์ละครั้งพอ
มีเราจะใส่4สูตร
1ช้อนชาใส่รอบๆโคน
ช้อนชา รอบเลยไม่ต้องขุดรูแล้วคราวนี้
ไม่ต้องขุดรูแล้ว
<laughs> สูตรนั้นขุดรูไม่ไหว
ไม่ต้องใช่ไม่ต้องขุดรูแล้วอันนี้โรยอย่างเดียว
อันนี้เพิ่งได้ปุ๋ยมาสดๆร้อนๆเลยสูตรเรา
ใช่
ที่เราไปทำการอ่านค้นคว้าหาข้อมูลมา อันนี้กระถางเล็กหน่อยก็ลดสัดส่วนไปแค่ครึ่งช้อนพอ
ใส่อย่าไปชิดโคนมาก
กันไว้เดี๋ยวไหม้
แล้วก็
ก็ใช้ป้อใส่ปุ๋ยไหม
เนี้ย เนี้ย
เอ๊ะใช้ป้อใส่ปุ๋ยไหมลูกเอ้ย
ช่วยพ่อใส่ปุ๋ยเลย พี่รักอย่าไปชิดโคนมากนะ
เดี๋ยวมันก็ละลาย นี่กระถางใหญ่ไม่เป็นไรหรอก
เนี่ย
ข้างบน
พอเราตัดแต่งแล้วเริ่มแตกยอดแบบเนี้ย
เนี่ยมันเริ่มแตกยอดเนี่ยแบบนี้เลยที่รักนี่
ใช่เริ่มแตกยอดก็แบบว่าใส่ได้เลย
เริ่มแตกยอดคือเนี้ยเริ่มแตกยอดจริงๆ
ต้นนี้คือตอนเปลี่ยนกระถางไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อจริงๆ
แค่พี่เบียร์ตัดล่างนิดเดียวอ่ะ
นิดเดียวจริงๆนะ
มันสะดุ้งเลยอ่ะสะดุ้งแบบใบร่วงหมดเลยอ่ะเป็นไปได้ไงอ่ะ
จากใบสวยๆอ่ะ
งงมากอ่ะที่เปลี่ยนไป6กระถางอะเนาะแล้วมีต้นเนี้ยที่ที่รักแบบว่าไปตัดล่างนิดเดียวอ่ะ
เลยถูกว่าเลยต้นนี้
ใช่ ใบร่วงหมดเลยเป็นไปได้ไงอ่ะ
เนี่ยเพราะตอนนี้เราสังเกตที่เราต้องเปลี่ยนสูตรปุ๋ยเพราะว่าเราสังเกตมาสูตรเดิมเราใช้มาแล้วมันรู้สึกว่าต้นไม้เขาดูโทรมลงเนาะ
ใช่เราต้องปรับเปลี่ยนปุ๋ยแหละเพราะว่าสูตรเดิมที่เราใช้อ่ะธาตุอาหารมันไม่พอ
ต้องปรับเปลี่ยนตามสภาพ ใช่
มันเร่งดอกเกินไป
เร่งดอกเราออกบอกทีเกินไปเนาะต้นเขาโทรมเราสังเกตได้
ใช่ เดี๋ยวเราลองก่อนเนี่ยประมาณเดือน2เดือนก็รู้แล้ว
คุณรู้ผลแล้ว
ใช่ว่าเป็นยังไง สบายเนาะอันเนี้ยใส่แป๊บเดียวเสร็จ
ไม่ต้องเจาะ อันเก่าสูตรเดิมเนี่ยโอ้ยเจาะรูแล้วเจาะรูอีก <laughs> มือไม้สั่นหมด ใส่เสร็จเลยกันพอดี
อันนี้สบายสบาย พออาทิตย์หน้าเราก็ใส่สูตร15 15 15เราเลี้ยงที่มีเนี่ยให้เก่งก่อนให้แบบว่า
เราดีๆก่อน ได้ ให้เชี่ยวชาญก่อน
เข้าใจเขาก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเพิ่ม
ใส่แถวล่างก่อนนะ
ใกล้ละใกล้ละ
ใส่ละ
แป๊บเดียวเสร็จ
ใส่แถวล่างคู่แถวบนเลยแล้วกัน
ที่เราไม่ใส่เป็นแถวแถวเดี๋ยวก็งง ใส่เป็นแถวแถวดีกว่า
แถวก็ได้อ่ะ
โอ้ยคาปูชิโน่หอมมากเลยอะแค่เดินผ่านก็แบบหอม
ใช่ตอนเช้าหอม
ใช่หอมมากๆคาปูชิโน่เนี่ยเราบานทนมากๆเลยนะ
คาปูชิโน่
ใช่บานทนมาก
เอสเปรสโซ่
ตอนนี้คือมีตุมๆออกมาเด็ดทิ้งหมดเลย
ใช่ตอนนี้ต้องแบบว่า
แต่อันนี้ไม่ได้เด็ดเพราะว่าดอกเขาดูสมบูรณ์ดี หอมมาก
นี่หอมมาก
ดอกก็ยังออกแบบออกถี่เหมือนเดิมนะ <laughs> สงสัยปุ๋ยยังอยู่อันนี้ Lovely Lydia สวย
คุยสูตรเดิมใช่ต้องยอม โอ้ยสวยนี่สวย
Lovely Lydia เหลือแค่นี้แหละ เสร็จเรียบร้อยทั้งสวน
เดี๋ยวเรามาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูวิวัฒนาการหรือว่าหลังการใส่ปุ๋ยเขาแล้วเนาะว่าเขาจะเป็นยังไง
ใช่ ใช่เดี๋ยวลองดูว่า ต้นไม้เราเป็นไงมั่งเนาะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ใส่สูตร
ใช่
15 15 15
มีสูตรสองใช่
ใช่